สิงห์ของหลวงพ่อเดิม สิงห์ด้านบนนี้เป็นสิงห์ทั้งสอง ที่จริงมันเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ เป็นสัตว์ในจินตนาการ ก็น่าจะเรียกว่าตนสิงห์ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เรียกตัวก็ได้ สิงห์สองตัวนี้เป็นของหลวงพ่อเดิม ส่วนอันนี้เป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน วัดบางเหี้ย ก็คืออยู่สมุทรปราการ ทั้งหมดเป็น อันหลวงพ่อเดิมเป็นงา ส่วนหลวงพ่อปานเป็นเขี้ยวเสือ นี่ ได้มาห้าชิ้น เมื่อวานนี้ จัดเป็นเครื่องราง มิใช่ของขลัง